ชมค่ะ
บริเวณพื้นที่ริมถนนหน้าพระลาน ถนนหน้าพระธาตุ และถนนมหาราช ทางด้านทิศเหนือของพระบรมมหาราชวัง ซึ่งปัจจุบันเป็นที่ตั้งของกรมศิลปากร ตึกแถวริมถนนหน้าพระลาน และมหาวิทยาลัยศิลปากรวังท่าพระ ในอดีตนั้นเคยเป็นที่ตั้งของวังสามวัง ที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่ 1 โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างพระราชทานแด่พระเจ้าลูกเธอ และพระเจ้าหลานเธอให้ทรงครองวัง ซึ่งล้วนเป็นพระบรมวงศานุวงศ์ที่ทรงมีบทบาทสำคัญต่องานราชการในยุคนั้นเป็นอย่างมาก วังมีชื่อแยกตามลักษณะที่ตั้งว่า วังถนนหน้าพระลานวังตะวันตก วังถนนหน้าพระลานวังกลาง และวังถนนหน้าพระลานวังตะวันออก แต่เรียกกันโดยรวมว่า วังถนนหน้าพระลาน กรุงศรี ร่วมสืบสานความเป็นไทย
ช่วงหน้าไปตามแกะกลโกงคดีโปรแกรมเมอร์เว็บพนันออนไลน์นะคะ ถูกซ้อมฐานอมเงิน ซึ่งตำรวจทั้งระดับนายพลและหัวหน้าสถานี มีชื่อถูกพาดพิงด้วย สักครู่มาติดตามในคอลัมน์หมายเลข 7 พร้อมสเก็ตข่าวค่ะ
14 พฤษภา เข้าคูหา เลือกคนที่รัก เลือกพรรคที่ชอบ